ทำไมเธอกินฟรีได้อะ
เอาก็ฉันเป็นแม่ค้า
เอาเถอะ อันนี้กินได้ไหมเนี่ย
สวัสดีพี่น้องนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 5เด้อพี่น้องเด้อคืนนี้ขอยสิมาพักพูทับเบิกเพชรบูรณ์พี่น้องเอ้ยอันนี้นะครับบรรยากาศแบบว่าเมฆฝนเด้อพี่น้องเมฆฝนบ่แม่นเมฆหมอกนะก่อนจะเป็นฝนต้องเป็นหมอกก่อนนะครับพี่น้องเอ้าก่อนจะเป็นหมอกต้องเป็นฝนก่อนนะครับอันนี้หมอกขึ้นมาหาเราแบบ รวดเร็วทันใจพี่น้องหลังจากหมอกมาเท่านั้นละพี่น้องฝนลงจ้า อันนี้ก็สิดีใจบ่เคยเห็นหมอกไก่ปานนี้พี่น้อง
สุดยอดเลย โอ้
พูทับเบิกนะครับอันนี้คือฟ้าหลังฝนทะเลหมอกวันที่6ตุลาคม2566พี่น้องเอ้ยนึกว่าอยู่ในสวรรค์
สวัสดีพี่น้อง YouTube นะฮะคอยยูทูบเบอร์ขึ้นใหม่มื้อนี้พาพี่น้องมาชมวิว พูทับเบิกพี่น้องพูทับเบิกนี่คือทะเลหมอก เขาสูงเสียดฟ้า ปานแข่งดวงดาวนักปราชญ์ทั้งหลายมากมายคิดแต่ง สร้างยานดัดแปลงขึ้นมาสู่ภูเขา สวยมากเลย อย่ารอให้รวยนะครับ กว่าเราจะรวยเราก็เฒ่าแล้ว หรืออาจจะไม่รวยก็ได้นะฮะ พยายาม มีเงินสัก4-5,000มาเลย มาเที่ยวด้วยพี่น้อง สุดๆทะเลหมอกอ่ะ เชื่อว่าหมอกบอกพวกนั้นเดี๋ยวก็ขึ้นมาหาเฮาได้นะ จักประมาณ จักน้อยเนี่ย 2-3 โมงนี่หมอกสิมาฮอดนี่เลยนี่
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับพี่น้องดับหมอกแบบย่ามเช้าอันนี้ก็จะเป็นวิววัดที่จังแบบ สวรรค์เลยได้พี่น้องต้องมาให้ได้นะครับผมพูทับเบิก เพชรบูรณ์ใกล้ๆกรุงเทพไม่ไกลไม่ใกล้นะครับประมาณ6ชั่วโมงก็สามารถมาเห็นแบบนี้แล้วจะครั้งหนึ่งในชีวิตคุณต้องมาบอกเลยว่าสวยมาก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 หลังจากนั้นเราก็ไปร้านม่งน้อยด้วยครับพี่น้องไปซื้อของฝากน้ำเพลิน
ใช่ไหมเนี่ย นี่ อันนี้ไม่ได้หรอ ยังไม่ได้ซื้อเลยแถมแล้ว
ที่สุดหล่อ
ทำไมรองเท้าใหญ่จังอะ
<laughs>
โอ้ยเกือบ
รองเท้าหาย
รองเท้า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ด้วยลืมผัว
วาย ไว้ลืมผัว
กับผู้ชายจะลืมผู้หญิงผู้หญิงจะลืมผู้ชาย
อ๋องั้น ไม่ลืมดีกว่า
มันทำไมพี่หล่อจังเลยฮะ
พี่เป็นดารา
ไม่
อันนี้อร่อยไหมเนี่ย
อร่อย
กล่องละเท่าไหร่จ๊ะ
กล่องละ100
กินให้ดูเหรอ
ทำไมปากเลอะจังอะ
กล่องละ100
ยิ้มหวานก่อน
ชิมได้ไหม
ยิ้มหวานก่อน
กินได้
ยิ้มหวานก่อนแล้ว
กล่องละ100แต่ว่ารังสิตขายกล่องละ200
อะไร
อร่อยมาก เนาะ
แต่มันแข็ง
ไม่แพงหรอก
เนี่ย พี่
ได้แล้วพี่ขอบคุณครับ
คะ
ทำไม
ฟันโย
อ๋อแค่ควยเหรอ มาดูดิเนี่ย
ฟันโย
ดูดิแค่มันควยเหรอ อี
เขี้ยวควย
ช่วงนี้ขายดีไหมอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
เอาเข้ามา
เพิ่งได้ลูกค้าเป็นคนแรก
อืม
แสดงว่าเราต้องมาเจิมร้านเขาแล้วเนี่ย เอาไปเลย2 กล่องอันนี้
แล้วก็200ค่ะ5 4 1ค่ะ
อือหือฮะ
ของละขอซื้อรวมกันได้5 4 1แต่ของไม่เกิน100 บาท รวมอะไรก็ได้ที่อยู่ในร้าน
5 ฟรี 1เหรอ
ค่ะ
ไม่เอาของฟรีอ่ะ กล่องไหนอร่อยอ่ะ
กล่องทุกกล่องเลย บอกให้เอากล่อง
ปลูกเองปะเนี่ย
รับมา
อ๋อ เห็นไหมซื่อสัตย์
แซ่บบ่อี
อร่อยจริง อร่อยมาก
แซ่บบ่
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่เคยกินเลยนะ
เรียนท้อค่ะ
น้องกินตอนไหนอ่ะ
มันต้องถ้าเกิดมันสุกแล้วก็
นั่นไง
พี่คะถ้าเกิดมันสุกแล้วอ่ะ
ค่ะ
มันสามารถกินได้ถ้าเกิดกินไม่ทันก็สามารถเอาไปแช่ตู้เย็นได้
รอ เอาไว้ลืมผัวให้หน่อย ไว้หน่อย
มันลงเป็นค่ะ ถ้าเกิดมันล้มอ่ะถ้าเกิดไม่ตะโกนมันจะไม่ร้องถ้าเกิดตะโกนมันจะ
อ๋อนี่ไง
ปล่อยเลยนะปล่อยเลยนะไม่จับนะ
ร้อง ไม่จับก็ได้
มันเหมือน มันเลยเนาะ โอเคเนาะ
อันนี้จะมา
เอออร่อยมากอะ
อร่อยทุกอย่างเลย
จริง
เอาเลยครับพี่
ระวังน้องดึงผมนะคะ
มานี่ไปมานี่มานี่
ถ่ายรูปเร็ว ถ่ายรูปเร็ว หนึ่งหนึ่งสองสามเอาไหมหนึ่งสองสามโอเค
เอาไม่ใช่ผู้ชายจีนเหรอ มันอร่อยยังไงอะ
อร่อยเหมือนหวานหวาน
เหรอ ทำไมเธอกินฟรีได้อะ
เอาก็ฉันเป็นแม่ค้า
เอาเถอะ อันนี้กินได้ไหมเนี่ย
อุดหนุนม่งน้อยเรียบร้อยแล้วเราก็ขี่รถลงเลยครับผมโอ้ยพี่น้องนึกว่าขี่รถลงจากสวรรค์พี่น้องมาใช้ชีวิตต่อ <laughs> เข้ามากรุงเทพทำงานคือเก่าบ่แม่นนรกดอกแต่ว่าของสู่ชีวิตครับพี่น้องเอาไปพักผ่อนจิตพักผ่อนใจพักผ่อนหย่อนใจชั่วครั้งชั่วคราวกันแล้วกันนะครับสำหรับผู้ใดเครียดหามื้อไปเที่ยวเด้อพี่น้องไปหามื้อไปพักผ่อนพูทับเบิกคอยให้แบบ เกือบ number one ของเมืองไทยเลยโอโซนก็ดีพี่น้องเอ้ยเที่ยวได้ทั้งปีนะครับพูทับเบิกเพชรบูรณ์ผู้ใดอยากมาก็สามารถมาได้เด้อพี่น้องเด้อบอกเลยว่าบ่ผิดหวังแน่นอน หมอกข่อยนึกว่ามีซุมื้อมีซุเว็นนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยหามื้อหาเว้นว่างๆงานลางานพักร้อนมาเลยพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นข้างๆทางก็สิมีหมอกมีภูเขานะครับทางก็ไปมาสะดวกครับไปมาสะดวกก็คือมีทางลาดยางขึ้นภูเลยแต่ว่าเวลาทางไปที่พักนี่ก็แล้วแต่ของไผของมันเด้อก็อาจสิยากแน่นะครับผมเช็ครถให้เรียบร้อยดีๆก็แล้วกันนะครับผมร่างกายคนขับร่างกายรถหมู่นั่นล่ะพี่น้องเติมน้ำมันดีๆเช็คเบรกดีๆนะครับผมเพราะว่า เฮาก็มีช่วงพักรถคือกันนะครับ เบรกไหม้พี่น้องเอ้ย เบรกหลายจนเบรกไหม้ เฮาก็ต้องพักซะก่อนน่ะนะ เดี๋ยวมันสิเบรกแตก มันสิได้ไปสวรรค์อีหลีเด้ ว้าย <laughs> นะครับ ระหว่างทางก็จะมีหมอกนะครับ หมอกงามมากเลยพี่น้อง บอกเลยว่าปะติโธ เมืองไทยเฮานี่มีที่ท่องเที่ยวหลายแฮงพี่น้อง บ่ต้องไปไกล เที่ยวเมืองไทยมันเบิดก่อน ข้อยว่า เที่ยวไสก็ดีเบิดว่าแต่มีเงิน <laughs> อันนี้ก็สิงามแฮงนะครับ ก็สิเป็นข้างๆ ทางเขา พี่น้องชาวเขาเพิ่นก็สิปลูกข้าวแหน่ ต้นไม้แหน่นะครับผม ก็สิมีแบบร้านกาแฟแหน่จั่งซี้นะครับผม โค้งก็สิหลายแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ต้องมีผู้เชี่ยวชาญเด้อพามา ผู้บ่เชี่ยวชาญพาเจ้ามาถิ่มแข้วอยู่นี่ยากเด้ นี่ล่ะครับผม กะจบไปส่ำนี้ล่ะพี่น้องครับผม คลิปหน้าเฮาสิพาพ่อแม่น้องไปเที่ยวไสหั้นกะแล้วแต่โอกาส แล้วแต่เวลา แล้วแต่ความดูความมันของคนถ่าย แต่ว่าอันนี้ก็เก็บภาพหมอกมาฝากพี่ๆ น้องๆ นะครับผม หวังว่าทุกคนสิได้ไปเที่ยวเด้อ ครั้งหนึ่งในชีวิตคุณต้องมาพูทับเบิก เพชรบูรณ์ ไปแล้วจ้า
สิให้ลอยคอหรือให้รอคอย อ้ายก็ท่าจนเบิดหัวใจ แต่ทำไมถึงทำกับฉันได้ อย่าให้รอจนเบิดความหวัง อย่าให้รอจนใจอ้ายขาด อย่าให้รอจนส่งขาดดากเด้อน้องสาว อย่าทวงเวลาให้อ้ายไปหาคนใหม่